Gold spot ยังแกร่งปิดตลาดแดนบวก สาม วันติดเช้านี้ขึ้นทดสอบ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์แต่ยังผ่านไปไม่ได้ส่วนราคาทองคำไทยยังนิ่งแถว สี่หมื่นห้าร้อย บาทสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับเราก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวผันผวนระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่มากนักเพราะว่าข่าวใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในคืนวันพฤหัสแล้วก็คืนวันศุกร์นะครับต้องเกาะติดใกล้ชิดเลยโดยเฉพาะ พี ซี อี ในคืนวันศุกร์นะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดเรามาดูราคาทองคำในประเทศก่อนเลยเช้านี้เคลื่อนไหวผันผวนแต่เช้าเลยนะครับราคาแรกที่สมาคมค้าทองคำประกาศเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับแต่อีก สี่สิบห้า นาทีถัดมามีการขยับราคาขึ้นลงครั้งละ ห้าสิบ บาทอย่างละครั้งนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบนาฬิกาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์คำนวณเงินบาทที่ สามสิบสามจุดเก้าแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งปิดตลาดลดลงจากมันก่อนหน้านะครับแม้ว่าราคาทองคำโลกจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่าเงินบาทยังแข็งค่าสร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำแท่งนะครับแนวโน้มราคาทองคำแท่งยังดูไม่สดใสจากสัญญาณทางเทคนิคเกิดสัญญาณขายนะครับจาก Modified Stochastic แนะนำให้ Wait and See ไว้ก่อนนะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้รับที่ สี่หมื่นสามร้อย และก็ สี่หมื่นสองร้อย บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อย และก็ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทขณะที่ เอส ซี ดี มองว่าในทางเทคนิคราคาทองคำไทยแสดงการเคลื่อนไหวในกรอบสะสมพลังนะครับโดยมีแนวต้านหลักอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทแนวรับสำคัญอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาทองคำไทยมีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทหากทะลุขึ้นไปได้จะเป็นสัญญาณบวกในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับอย่างไรก็ตามหากราคาลงต่ำกว่าแนวรับที่ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทอาจเห็นการปรับฐานไปสู่ระดับ สี่หมื่น บาทนักลงทุนควรจับตาการเคลื่อนไหวในกรอบนี้เพื่อยืนยันทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาต่อไปนะครับไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หก ดอลลาร์นะครับเป็นการขยับบวก สาม วันติดต่อกันนะครับโดยได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าถึงแม้ว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคมโดย Conference Board จะออกมาดีเกินคาดก็ตามนะครับอย่างไรก็ดีเมื่อวานนี้ราคาไม่ได้ทำ new high นะครับแต่ว่าก็ทำ new low นะครับใน time frame รายวันนะครับที่ สองพันห้าร้อยสาม ดอลลาร์นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ราคาขึ้นในปิดตลาดที่ สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ได้นะครับก่อนที่ในช่วงเช้าวันนี้ราคาได้ขึ้นไปทดสอบแถว สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเคลื่อนไหวแถว สองพันห้าร้อยสิบสาม ดอลลาร์ต้องรอดูแล้วครับว่าราคาจะไปยังไงต่อนะครับซึ่งทาง เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่ามีแรงเก็งกำไรสลับกลับเข้ามานะครับจนทำให้ราคา gold spot ขึ้นมาใกล้แนว สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์หากสามารถยืนเหนือราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้จนถึงช่วงเที่ยงนะครับจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนแถว สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อตามแนวรับนะครับแถว สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับแล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ขณะที่ Shining Gold มองว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำย่อตัวเพียง สองพันห้าร้อยสอง ดอลลาร์นะครับแล้วก็เด้งตัวกลับขึ้นมาทดสอบ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์อีกครั้งการทดสอบแนวต้านรอบนี้ดูมีความแข็งแกร่งกว่ารอบที่ผ่านมานะครับหากสามารถเบรกทะลุ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ไปได้การไปต่อก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับกลยุทธ์การลงทุนสั้นรอราคาย่อตัว Open Long ที่ สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยแปด แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้า ดอลลาร์นะครับมีจุด เอส แอล ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าราคา gold spot ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับแต่เมื่อปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ในกรอบแนวต้านด้านบนก็มีแรงขายเข้ามากดดันราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ วาย แอล จี แนะนำเปิดสถานะขายเก็งกำไรระยะสั้นหากราคาไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้านบริเวณ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ได้นะครับตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้านบริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์นะครับแล้วก็แถวปิดกำไรหากราคาไม่หลุดแนวรับ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์หากยืนไม่ได้ให้ชะลอสถานะขายออกไปก่อนนะครับปิดท้ายที่ออสซิลิมองว่าราคา gold spot ยังคงเดินหน้าเป็นบวกต่อเนื่องนะครับเมื่อวานปิดระดับที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์และต่อทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์แล้วก็การปรับตัวลดลงของ bond yield สิบ ปีนะครับหลังตลาดกังวลเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวอีกทั้งยังได้ปัจจัยบวกจากการที่เฟดส่งสัญญาณจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าดัชนี พี ซี อี เดือนกรกฎาคมในวันศุกร์นี้นะครับซึ่งจะมีผลต่อการปรับลดดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐในเดือนหน้านะครับโดยออสซิลิให้รับราคาทองคำที่ สองพันห้าร้อยห้า ดอลลาร์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และก็นี่คือข้อมูลที่ GoldAround ยุบมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาเมื่อวานนี้นะครับรวมถึงมุมมองการลงทุนทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot จากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองอินเตอร์โกลด์เพิ่มเติมในคำว่าหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบ สองพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ถึง สองถึงสาม รอบแล้วโอกาสจะทะลุมีมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะลงไปพักฐานลึกๆเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ